พอตัวอย่างออกมาแล้วมันน่าดูมากมันจนอยากจะดูเลยทันทีนะเนี่ย
เธอ มันขยี้ทุกสิ่งจริงๆอ่ะ
อืม
ขยี้อะไรบ้างฮะ
เนี่ย
อารมณ์อ่ะ มีการเยี่ยอารมณ์อะค่ะเจ้านา
เนี่ย
อ๋อ
ย
เจ้านายพูดแบบเนี้ยพี่ก็ไม่
โอเค
รู้ไหม
เคยคิดอะไรดีไงเข้าใจไหม
เจ้านาย
แฉข่าวเช้า
สวัสดีจ้าจูเน่ลูกสวัสดีเจ้านายด้วยนะคะต้อนรับทั้งสองท่านเข้าสู่แฉข่าวเช้าพรีเมียมของเราสองคน
สวัสดีจ้าจูเน่เจ้านายด้วย ถูกต้องแน่นอนเลยตอนนี้อย่างที่เราทราบๆกันว่าก่อนหน้านี้มันเป็นหนังฉลาดเกมโกงเนี่ยตอนนี้มาทำเป็นแบบซีรีส์เนาะ
อืม ใช่ อืม
ฮะ
ถูก
ค่ะ
ถามหน่อยความรู้สึกทั้งสองคนที่ได้มาร่วมงานกับโปรเจกต์นี้ที่มันเคยเป็นแบบภาพยนตร์มาก่อน
ค่อนข้างจะกดดัน เพราะว่าหนังทำไว้ดีมากๆ
เออ ค่ะ
แล้วเราก็เกิดการเปรียบเทียบโดยอัตโนมัติซึ่งผมเข้าใจ เพราะว่า
อืม
นายก็เป็นนักแสดงคนอื่นๆก็เป็นพอได้เข้าไปอ่านบทกับนักแสดงอื่นๆ
ค่ะ
ได้เจอผู้กำกับได้พูดคุยได้ลองไปเล่นจริง ๆ
อืม
มันแสดงให้เห็นว่ามันต่างจากหนังไปค่อนข้างมากครับ
เยอะเลยใช่ไหม
เยอะเลยใช่
อืม
เออ
จูเน่ล่ะลูก
ขยาย
ค่ะก็
รู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจค่ะดีใจมากเลย เพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเหมือนเป็นคนดูมาก่อน
ค่ะ
เออ
ดูหนังแล้วก็ชื่นชมนักแสดงแล้วก็ตัวเนื้อเรื่องมากๆ เพราะว่า
อืม
ค่ะ
มันแหวกจากเรื่องอื่นๆที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมากๆเลยค่ะ
อืม
อืม
มันเป็นสไตล์ที่แบบไม่คิดเลยว่าจะมีสไตล์แบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็
อืม
พอยิ่งมาเป็นละครเนี่ยช่วงแรกๆเราก็ question เหมือนกันว่าเออแล้วมันจะต่างจากหนังยังไงทำไม
จ้ะ
ค่ะ
ถึงต้องเป็นเวอร์ชันละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮะ
อืม
ก็เหมือนที่เจ้านายบอกพอเราได้มาคุยกับผู้กำกับ แล้วก็ได้รู้ direction ของมันมากขึ้นอ่ะ จริง ๆ แล้วในเวอร์ชันละครมันมันมีรายละเอียดแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ แล้วก็
ค่ะ
อืม
มีตัวละครเยอะขึ้นนะคะ ที่ทำให้การโกงนี้มันเหมือนแบบยิ่งใหญ่ขึ้น
ไอะอย่างจูเน่รับบทเป็นใคร
เป็นลินค่ะ
เป็นลิน
พี่ออกแบบรับบทไว้อะค่ะ ตอนเวอร์ชัน
โอเค
เออเจ้า
หนัง
เจ้านาย
นาย
อ่าเป็นน้องแบงค์ฮะที่พี่นนกุลเล่นไว้
เออ
โอเค อ่ะงั้นเรามาขยายความนิดนึงไอ้ที่บอกว่ามันไม่เหมือนกับภาพยนตร์เนี่ย
อืม
มันไม่เหมือนยังไง
อย่างแรกเลยคืออย่างในภาพยนตร์ใช่ไหมคะ อย่างตัวละครลินเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าคุณพ่อเขาเป็นคุณครู
ค่ะ อืม
อืม
แต่เราอาจจะไม่ได้รู้ว่า เอ๊ะ แล้วคุณแม่เขาไปไหน
เออ เป็นละครก็เรื่องถึงแม่ด้วย
ใช่ค่ะ ก็คือได้เล่าถึงความสัมพันธ์แบบละเอียดมากขึ้น ทั้งตัวลิน ทั้งแบงค์ ทั้งพัด ทั้งเกรซ คือทุกตัวละครจะถูกเจาะลึกขึ้นไปมากขึ้น ได้รู้ background ว่าครอบครัวเขาเป็นยังไง แล้วก็อะไรทำให้เขาเกิดความรู้สึกที่อยากจะโกงขึ้นมาค่ะ
อื ม
เออ
นอกจากนี้ก็มีอย่างพี่อุ๋ม พี่แท่ง แล้ว
ครับ
อืม
ก็นักแสดงมากประสบการณ์อีกหลาย ๆ คนเลยที่จะมาเป็นตัวละครลับในแต่ละภารกิจที่จะมา
อืม
เพิ่มความเข้มข้นให้กับเรื่องราวมากขึ้นค่ะ
ครับ แล้วภารกิจในเรื่องล่ะมันเหมือนกับที่ในภาพยนตร์ไหมหรือมันมีภารกิจอื่นๆเข้ามาอีก
เออ ฮะ เจ้านายจ๋า
ยังไงสิ
ผมบอกเลยว่าทวีคูณไปอีกสี่เท่าครับ
โอ้
หรอ มันดูเวอร์กว่าในหนังอีกเหรอหนู ในละครเนี่ยมันจะมีการพูดถึงจุดต่างๆ
ครับ
เพราะในหนังมันก็ไม่กี่ชั่วโมงถูกต้องป่ะ
ใช
ฮะ
แต่ละค่รพอมันจะยืดออกไป ในละครเนี่ยมันจะขยายความตรงจุดไหนมากขึ้นบ้างเจ้านายลูก
คือในหนังที่เราเห็นคือจะเห็นแต่มุมเครียดเป็นเป็นหนึ่งชั่วโมงที่เครียดมากๆ
ค่ะ
แต่ทีนี้พอมาในซีรีส์เราอยากจะให้เห็นในมุมของความรักระหว่างตัวละคร
อืม
ความสัมพันธ์ระหว่างทุกๆตัวเพราะมันมีหมด
ค่ะ
แล้วก็เหตุผลว่าทำไมแต่ละตัวละครถึงต้องโกงขนาดนั้น
ค่ะ
และจะเป็นยังไงต่อหลังจากที่เขาโกง
อื
ค่ะ
ก็จะมีการเกริ่นนำมีการปูตัวละครปูเรื่องราวว่ามันมีเหตุมีผลของมันนะที่มันไปสู่ตรงนี้ตรง
ม อื
ค่ะ
นั้น
กระแสเป็นยังไง
กระแสเป็นยังไงบ้างตอบรับถึงตัวพวกเรา
เห็นว่าหลาย ๆ คนดูตื่นเต้นแล้วก็รอคอยวันนี้มากๆ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างพวกเราจริง ๆ ได้ถ่ายทำกันไปตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ คือผ่านมาปีหนึ่งแล้วในการถ่ายทำเรา
อืม
อืม
เองเราก็รอวันนี้ที่จะมาถึงมาก ๆ เลย อยากดูเหมือนกันว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน
ค่ะ
เพราะว่าในตัวนักแสดงเองอะค่ะ
อืม
เราก็ยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์สุดท้าย
เออ
เออ
ว่าเราเล่นเป็นยังไงแล้วสุดท้ายเขาจะแบบว่าสรุปเรื่องราวออกมาเป็นยังไงอะค่ะ
ค่ะเจ้านายล่ะเป็นยังไงมางกระแสค่อนข้างแรงมากกับทั้งโปสเตอร์แล้วก็
ก็
teaser
<laughs> ก็มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็เหมือนคนก็เริ่มเปิดใจดูเรื่อยๆเปิดใจให้กับทั้งซี
อืมอืม
ค่ะ
รีส์เลยเพราะว่ามันเกิดการเปรียบเทียบอย่างอัตโนมัติ
อืม
ค่ะ
ซึ่งเราเข้าใจ
อืม
แต่ว่าอยากจะให้ได้ดูก่อนเพราะว่าคนที่ได้ดูหนังผมบอกเลยว่ายิ่งต้องดูละครครับผม
ค่ะ
อืมเพราะความเข้มข้นมันจะเกิดขึ้นเนาะเพราะว่ามันก็จะขยายความของครอบครัวเพิ่มมากขึ้นตัว
นี่ไง อืม
อืม
ละครมากขึ้นเรามีหนักใจบ้างไหมตอนที่เรารับบทที่จะมาเล่นเรื่องเนี้ยของแต่ละตัวละครที่เขาแบบติดต่อไปให้เราเล่นอันนี้คือต้อง cast บ้างหรือว่าก็ได้เลย
แคสครับแคสครับ
cast ค่ะ cast
เออตอนที่มา cast เนี่ยเขาบอกไหมว่าเราจะไปเล่นเป็นตัวละครไหนแล้วเราจะต้องรับบทยังไง
อืม ของเน่นะคะ เน่ได้รับเป็นบทของลินแล้วก็เกรซในเวอร์ชันของหนัง
ค่ะ
ให้เราลองเล่นดูทั้งสอง
อืม
character เลย แล้วก็ได้ cast ทั้งสองตัวละคร
ค่ะ
แล้วก็จริงๆ ตอนที่เรา cast เอาตามตรงเน่ไม่ได้คาดหวังเลย แล้วก็ค่อนข้างกังวลและกลัวมาก
อืม
เพราะว่า
ตอนนั้นนะเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเน่ประสบการณ์น้อยมาก เรา
ค่ะ
อืม
แทบจะไม่มีชื่อในด้านการแสดงเลย เราก็แอบรู้มาว่าคนที่มา cast ก็เยอะนะนักแสดงหญิงที่จะมาเป็นนางเอกมาเป็นตัวนำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยในวัยเดียวกับเราก็ค่อนข้างจะเยอะ
เออ อืม
เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้เลยค่ะ
ก็คือทำไปตามธรรมชาติ
ใช่ค่ะแบบตอนนั้นแค่รู้สึกว่าประทับใจมากกว่าในช่วงเวลา cast เพราะว่าเราได้เจอผู้กำกับเจอพี่พัฒน์แล้วก็ครูเชลที่เป็น acting coach
อืม
เรารู้สึกว่ามันทำให้เราได้เข้าใจการแสดงมากขึ้น การแสดงที่อาจจะไม่ใช่ในรูปแบบที่เราเคยเข้าใจตอนเด็กๆ
อืม
อาจจะเคยเห็นกันในละครอะไรเงี้ยอาจจะเป็นในรูปแบบอื่นๆที่ที่เราได้มาสัมผัสแล้วเรารู้สึกรู้สึกชอบมากขึ้นมากกว่าค่ะแต่ว่ายอมรับว่าไม่ไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะได้จริงๆ
อืม เจ้านายล่ะครับ ตอนมา cast รู้สึกไงบ้าง
เออ
ตอน cast จริงๆผม cast สองบทก็คือเป็นพัดด้วยที่พี่ไอซ์พาริสเล่น
ครับ
ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าไป
ค่ะ
cast ไว้สองบทแล้วก็ได้พูดคุยร่วมกับอย่างที่จูเน่ได้ทำไปแล้วก็ผมหยอดถามด้วยว่ามีใครมา
อืม
cast บ้าง
เออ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 
เขาก็ไม่บอก
เออเขาไม่บอกค่ะใช่
เนาะเขาไม่บอกว่ามีใครหรอกเงี้ยเนาะ
ใช่
เขาไม่บอกหรอก
เขาก็ว่าเราตื่นเต้นเก่งไปด้วยแหละพี่ว่าเออ
ถูกต้อง พอเสร็จตรงนั้นไปผมก็กลับไปเรียนที่อังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็จากสารที่ผมได้รับรู้ว่าเราจะได้มาเล่นเรื่องเนี้ยคือไม่ใช่จากผู้จัดการหรือจาก จี ดี เอช เลยทั้งนั้นคือเป็นการที่ผมถ่าย ไอ จี อยู่แล้วเห็นโปสเตอร์ขึ้นมา
หรอ
แล้วผมก็แบบอ้าวเล่นเหรอ
อ๋อยังไม่รู้เลย
จริงเหรอ
จริงแล้วอ๋อเล่นเหรอโอเค
เห็นหน้าตัวเอง
เนี่ยพอตัวอย่างออกมาแล้วมันน่าดูมากมันจนอยากจะดูเลยทันทีนะเนี่ย
โธ่ มันขยี้ทุกสิ่งจริงๆอ่ะ
อื ม
เข้าใจไหมมันมีการแบบ
ขยี้อะไรบ้างฮะ
เนี่ย
อารมณ์อ่ะมันมีการเยี่ยอารมณ์อะค่ะเจ้านา
เนี่ย
อ๋อ
ย
เจ้านายพูดแบบเนี้ย
โอเค โอเคครับ
เออ
พี่ก็ไม่เคยคิดอะไรดีไง
รู้ไหม เจ้านาย
เข้าใจไหม
รู้ไหมเจ้านายจูเน่ตอนที่มาถึงอ่ะพี่อ๋องก็จัดที่ไว้เรียบร้อยเรียบร้อยนะบอกให้จูเน่มานั่งข้างพี่
ค่ะ อ๋อ
แล้วเจ้านายตรงนี้เลยนะ
แล้วเจ้านายก็เดินไปนั่งข้างเจ็บบุ๊คโกะ
อ๋อเฮ้ยแต่เราก็
อะไรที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 ไร
เออแลกหน่อย มันจะได้คนละครึ่ง
หนู
เข้าใจไหม
ทำไมไม่รอให้มันจบก่อนล่ะ
ไม่ได้
เออ
ระหว่างนี้แหละ
เออ
ทำถูกแล้วเจ้านาย
เออจับมือจับตัวเออจับมือจับ
ครับผม
เข้าใจยัง
ตัว
เออ
social distance หมดไปแล้ว
เออ
พ่อเขาจะมาตีฉันนะสิ
ว่าถ้าเกิดสมมติว่าละคร on air แล้วพี่กลัวครูรู้ทันน่ะ
อ๋อ
อ่ะ
ค่ะ
ครูครูจะรู้ทันมา
โทษนะจ๊ะ โทษนะคะบุ๊กไม่ได้เรียนอยู่ค่ะตอนนี้
หมายถึงครูของเด็กๆไง
อ๋อเป็นห่วงเด็กๆไม่ควรโกงข้อสอบกันนะคะลูกเข้าใจไหมเจ๊บุโกะ
เออ ฉันเป็นห่วงน้องๆไงคะ เออ เออค่ะโก
อ่ะต้องร่วมแสดงกับรุ่นพี่หลายคนใช้คำว่านักแสดงรุ่นใหญ่ดีกว่า
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นฉันต้องไปร่วมฉันคงเกรงมากอ่ะอ่ะอย่างเจ้านายจูเน่รู้สึกไงบ้างครับ
อืม
จริงๆรู้จักเพราะเพื่อนเพื่อนพ่อเพื่อนแม่อยู่แล้วนะฮะ
อ่ะเป็นเพื่อนพ่อเพื่อนแม่อยู่แล้ว
เจอกันอยู่แล
หลายค้น
ว
เจอกันอยู่แล้ว
แต่แต่ว่าพอเข้าไปได้เจอได้เวิร์กช็อปได้อยู่ใน
อืม
character ทั้งคู่อะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นการส่งอารมณ์ที่ดีมากๆสำหรับนัก
ค่ะ
อืม
แสดงใหม่ด้วยเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรที่ที่ที่พิเศษอะไรเงี้ยฮะ
อืม
แค่อินกับมันจริงๆแล้วก็นักแสดงพี่ๆท่านอื่นก็ส่งมาได้อย่างเต็มที่มากๆแล้วเรา
อืม
มันรู้สึกจริงๆอ่ะพี่ก็เลยอยากให้ดูว่ามันคืออะไร
นี่เจ้านาย
ที่สุดอ่ะ
ครับ
อย่างนี้มีถามคุณแม่บ้างไหมเรื่องแบบเทคนิคการแสดงอ่ะ
เออ
มีถามครับแต่ว่าพ่อแม่ส่วนใหญ่ชอบให้ผมไปลุยเองมากกว่า
เขาก็ไม่สอนเทคนิคอะไรเลยเหรอ
<laughs>
ผมมาไปถามแม่ว่ามันร้องไห้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะแบบ
ต้องไปถามเขาว่าใช่ไหม
ใช่แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่สามารถอธิบายได้เลยและทำได้เลยอะไรเงี้ยฮะแต่
ค่ะ
อืม
แต่เขาก็ทำให้ผมดูเลยนะแล้วเราก็โอ้มันง่ายอย่างนี้เลยเหรอเขาบอกมันเป็นการเรียงบางอย่างในในหัวคำบางอย่างความคิดบางอย่างอารมณ์ของ character อะไรเงี้ยฮะแล้วก็
ชอบมากเลยอะที่ไปถามว่าแม่ร้องไห้ยังไงแม่บอกว่าแป๊บนึงนะ
ต้องเรียงให้ได้เออ เออ ใช่
ทำแบบนี้แหละ
ใช่อย่างนั้นเลย
เห็นไหม
เดี๋ยวก่อนแม่พี่ปิ่นทำขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็หนูจะเล่นใหญ่กว่าให้คุณผู้ชมได้เห็นไง
บุโกะสื่อสารผิดพลาดนะ
หนูหนูเรียงแล้วแต่การเรียงหนูคือมึงเล่นต้องเล่นใหญ่ๆต้องเล่นใหญ่ๆหนูเขาจะพูดอย่างนี้ไงพูดกับหนูอย่างนี้
ขอโทษพี่ปิ่นแทนบุโกะด้วยนะคะ
แล้วจูเน่ล่ะ
จูเน่ล่ะลูก
ค่ะ
เออถึงแม้ว่าผ่านการแสดงมาแล้วเล่น acting มาแล้วพอไปเจอกับบทบาทกับนักแสดงรุ่นใหญ่เรามีเกรงบ้างไหมอ่ะ
อืม
โอ้เก่งแน่นอนค่ะเก่งมากๆเลยจริงๆแต่ละท่านก็จะมีสไตล์การการแสดงต่างกันนะคะวิธีการแบบว่าแสดงต่างกันแต่ว่าเราเราก็พยายามคือช่วงแรกๆเราเราก็เกรงมากแต่ด้วยความที่อย่างพี่แท่งอ่ะรับบทเป็นพ่อเราใช่
ค่ะ อืม
อืม
ไหมคะ
ค่ะ
เขาก็ค่อนข้างที่จะแบบ nice มากเขาเป็นคนที่แบบ friendly เข้ากองมาเขาจะทักทายทุกคน
อืม
เจอกันครั้งแรกเขาก็แบบเอาขนมมาฝากซื้อขนมมาฝากตลอดอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันมันเบาลงแล้วก็
เออ อืม
แล้วก็ พยายามหยิบแบบว่าเขาเรียกว่าไงแอบดู trick การแสดงของเขา
อืมแล้วเอามาปรับใช้
แล้วเอามาปรับใช้อะไรประมาณนั้นนะคะ
ไปถ่ายต่างประเทศมาด้วย
เออ
ใช่ค่ะ
ไปถ่ายที่ไหนมาบ้างจ๊ะ
ออสเตรเลียครับ
ออสเตรเลียค่ะ
อ่าก็คือตามเรื่องเดิม
ใช
ใช
ตามเรื่องในหนัง่ใช่ไหม
่
ใช่
ใช่แต่ไม่
อืม
ไปนาน
เหมือนเดิมนะคะ
ไปนานไหมครับตอนนั้น
สามวันสามวันสามวันสี่วัน
สามสี่วันเหรอสามสี่วันค่ะ
คุณแสดงไปทำงานอย่างเดียว
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเที่ยวเลยจ้ะ
ไม่ได้ไปดูจิงโจ้เลยอ่ะ
ไม่ต้องไปดูจิงโจ้กับหมีโคลา
เออ
จริงๆผมพยายามมองหานะ
เออ
เออ
แต่แต่ก็ไม่มีนะ
เพราะเราไปถ่ายอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
เออเราในฐานะหนึ่งในนักแสดงเราคาดหวังยังไงกับวันนี้ตอนแรก
ค่ะ จะว่ายังไงดีเน่ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจลองลองดูแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ว่ามันมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยทั้งคนที่เคยดูหนังก็ตามหรือยังไม่เคยดูหนังก็ตามอะค่ะเน่เชื่อว่ามันจะมีอะไรใหม่ ๆ ที่เราไม่ได้แค่ต้องการมาขยายความเกี่ยวกับหนังค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้จริง ๆ แล้วจุดประสงค์คือเราต้องการตีแผ่สถานการณ์ในสังคมด้วย ตีแผ่สังคมในหลาย ๆ มุมในหลาย ๆ ด้านที่ไม่ใช่แค่สำหรับเด็กวัยรุ่น แต่ว่าสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เอ่อหลาย ๆ หน้าที่หลาย ๆ อย่างคุณครูพ่อแม่อะไรเงี้ยก็คิดว่ามันจะมีหลาย
อืม
ๆ มุมมองที่สะท้อนให้ทุกคนได้เห็นในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับ
อืม
อืม
ใช่
เจ้านายลูก
ผมคิดว่าจริงๆก็หวังว่าทุกคนจะเปิดใจดูนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมได้จริงๆตอนตอนที่เล่นคือมันทำให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้นในมุมใดมุมหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือผมเห็นคุณค่าในทุกๆอย่างมากขึ้นจากตัวละครที่ผมเล่น
ค่ะ
แต่ส่วนในโซนอื่นๆ ไม่ว่าจะในการโกงผลลัพธ์การโกงหรือว่าด้านครอบครัวอย่างที่นี่บอกด้านด้านเพื่อนอะไรเงี้ยฮะคุณคุณคุณจะได้หยิบบางอย่างขึ้นมาใช้ในชีวิตจริง
อืม
ที่จะทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น อันนี้เรารับประกันได้เลย แต่ว่าเรื่องความมันความซึ้งความเศร้าไม่ต้องห่วงฮะ อันนี้ จี ดี เอช ไม่ทำให้คุณผิดหวังอยู่แล้วครับผม
เขาจัดเต็มเรื่องพวกนี้อยู่แล้วอะเนาะเออ
ชัดเจ น ละครมีกี่ตอนนะครับ
สิบสองครับ
สิบสองค่ะ
สิบสองตอน
อืม
ทุกวันจันทร์อังคาร
พูดถึงเรื่องราวของเพลง
เพลงพูดถึงเพลงหน่อย
เพลงหน่อย
เพลงชื่อว่าอะไรครับ
Follow me ครับผม
ร้องโดย วี Violet Wautier กับไอพาริส
ถูกต้องครับ
ยังไงเพลงนี้
เพลงนี้เป็นเพลงประกอบ
เออ
เป็นหนึ่งในเพลงประกอบครับผมของ
อืม
อืม
ละครใช่
ซึ่งเป็นเพลงที่เราได้ยินใน teaser
อืม
เออ
แล้วสองสองคนนี้ร้องเพลงไหมมีไหม
เจ้านายมี
ผมมีปล่อยวันนี้เลยปล่อยแล้วครับผมก็เป็นเพลงประกอบเหมือนกัน
ครับ
แต่เป็นเอ่อมุมรักของเรื่องมากกว่าชื่อ
อ่า
ชื่อกงรักไม่ได้ไปฟังกันได้แล้วครับ
เอาวันนี้นะปล่อยแล้วนะ
วันนี้ปล่อยแล้วเรียบร้อย
โกงรักไม่ได
ก้ง
เออกง
กงรัก
โกงข้อสอบ
รักไม่ได้
ไม่ได้
ได้แต่โกงรักไม่ได้
ถูกต้อง
ไม่ได้เออเดี๋ยวเราให้ฝากถึงวันนี้ดีกว่าที่เราจะ on air
เข้าใจยัง ใช่
ฝากละครฉลาดเกมโกงนะคะ วันนี้ on ตอนแรกแล้วนะคะ ทางช่องวันสามสิบเอ็ด สองทุ่มสิบห้าค่ะ
จ้า
มาทุกวันจันทร์อังคารครับ สามารถดูออนไลน์ได้ทาง WeTV ที่เดียวครับผม
แฉข่าวเช้า